สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามันประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน